ที่เห็นอยู่ข้างหน้าทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นส่วนหนึ่ง ที่วันนี้เราจะมานำเสนอเป็นแบบสรุปสรุป และที่สุดของที่สุดนั้น ล่าสุดนั้นบริษัทได้ทำการเพิ่ม Product ที่ทำให้เข้าถึง End User หรือเป็น ดี ไอ วาย ได้มากขึ้น สวัสดีครับ ผม ทิติรัตน์พุ่มสวัย เป็นผู้บริหารเกี่ยวเรื่องของตัว Product และก็การตลาด ในการวางนโยบายของ เอส เทค ประเทศไทย ที่วันนี้ประเทศไทยมีสินค้าดีๆ ของแท้จากสหรัฐอเมริกา ที่เกี่ยวข้องกับการ protection รถยนต์คันที่คุณรัก ของทุกคนครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นส่วนหนึ่ง ที่ วันนี้เราจะมานำเสนอเป็นแบบสรุปสรุป ถ้าท่านอยากสนใจหรือต้องการดูรายละเอียดในแต่ละเรื่องของ Product เอส เทค ท่านเข้าไปดูในเว็บไซต์ ท่านเข้าไปดูในแฟนเพจและในโซเชียลมีเดียอีกมากมาย เราเป็นตัวแทนนำเข้าแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ในนามของ เอส เทค Automotive Thailand ณ สถานที่แห่งนี้ เราได้รวบรวม แหล่งความรู้รายละเอียดต่างๆของสินค้ามากมายนะครับ เอาละครับ เราจะมาเริ่มกันที่ในแคตตาล็อกเล่มนี้นะครับ เราได้รวบรวมเอา Product มากมายนะครับ ที่เป็นตัว สินค้าที่จะเคลือบตัวบอดี้รถยนต์ ที่เราใช้คำเรียกว่าฟิล์มปกป้องสะเก็ดหินก็ดีนะครับ ฟิล์มปกป้องผิวรถยนต์ก็ได้ ฟิล์มใสเคลือบรถยนต์ก็ได้ เหล่านี้นะครับเราเรียกเรียกกันว่า Paint Protection Film หลายคนเข้าใจว่า Product ของ เอส เทค นั้น มีแค่สีใส แต่จริงเราไม่ใช่เลยครับ เอส เทค ยังได้ คิดค้นและพัฒนา Product ให้เกิดความหลากหลายของสีสันอีกสิบกว่า ลวดลายและสี ไม่ว่าท่านจะใช้รถสีใดก็ตาม นะครับเรามีสีแดงให้ท่าน สีขาว สีเทา สีม่วง สีฟ้า Miami Blue สีดำ ดำลวดลาย ดำเคฟลา คาร์บอน นี่แหละครับ ผลิตภัณฑ์ของ เอส เทค Paint Protection Film นั้น บอกได้เลยนะครับว่าเป็นสินค้าที่มีความสมบูรณ์ที่สุดอันดับหนึ่งในโลก ตัวใสก็จะใสอย่างเงาวาว ให้ความฉ่ำของ สีรถเพิ่มขึ้นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ความสามารถในการทนทานต่อกรด สารเคมี มูลนก กิ่งไม้ ดอกไม้ รอยขูดขีดที่ไม่รุนแรงที่ไม่ใช่อุบัติเหตุ เอส เทค มีโครงการมีหลักสูตรในเรื่องของการทำคืนสภาพของผิวเรียกว่า พี พี เอฟ Care หรือ Paint Protection Care ด้วยน้ำยาพิเศษของตัว เอส เทค เอง ที่จะทำให้รถกลับมาใสแวววาวได้ นี่คือนวัตกรรมหลักๆของ Paint Protection Film กลุ่มที่สองที่ เอส เทค มีที่หลายคนยังไม่มีหลายบริษัทที่ไม่มีก็คือ Light Protection Film นี่คือกลุ่มสองนะครับที่ เอส เทค เชื่อว่าค้นคว้าแล้วมั่นใจว่าการจะเอาฟิล์ม Paint Protection ที่ติดบอดี้รถไปติดที่โคมไฟ ซึ่งเป็นพลาสติก เป็นอะคริลิก หรือเป็นกระจก แล้วมีความร้อนจากหลอดไฟอยู่ข้างในนั้นไม่เหมาะสม เอส เทค จึงได้คิดค้นฟิล์มโดยเฉพาะเลยที่ว่าเป็น Light Protection Film มาให้ท่านได้เลือกใช้ถึง สาม สี สี Smoke สีเฉด สีแฟนซี ตามสไตล์ที่คุณชอบ นอกเหนือจากนั้นเรายังมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น Product ล่าสุดเลย คือ Dynoflex นะครับ Dynoflex นั้นถูกคิดค้นมานะครับจากการที่เรามีความชำนาญในเรื่องของ ที พี ยู ด้วยการทำ Paint Protection Film นั่นแหละครับ แต่กระจกบานหน้ารถด้านนอกเป็นกระจกครับ จึงต้องอาศัยสูตรกาวพิเศษและการ top coat อีกรูปแบบหนึ่ง สามารถที่จะทนแสงแดดได้เฉกเช่นเดียวกับฟิล์มกรองแสง สามารถลด ยู วี ได้ถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะครับจึงเป็นที่มาของ Windshield Protection Film ในนามของ Dynoflex เราเป็นบริษัทเดียวเป็นแบรนด์เดียวในขณะนี้นะครับ ที่ใช้ ที พี ยู ในการผลิต Windshield Film ซึ่งทำให้ความสามารถในการรับแรงปะทะดีที่สุดครับ และที่สำคัญอีกจุดหนึ่งคือติดตั้งได้ไวมาก หนึ่งบานเราใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาที โดยไม่ได้การใช้ความร้อนหรือ heat gun ในการที่จะเป่าฟิล์มลงบนแผ่นหน้าสำหรับตัวที่สี่นะครับที่เราอยากจะพูดถึง Automotive Window Film ฟิล์มกรองแสงแม้จะติดภายในด้านในรถ แต่คุณสมบัติพิเศษหรือคุณสมบัติหลักนะที่ร่วมกันคือคือการควบคุมความร้อนไม่ให้เข้ามาในรถ เรามีอยู่ทั้งหมดอยู่ ห้า กลุ่มย่อย กลุ่มแรกเลยที่เป็นตัวท็อปสุดเรียกว่า Vision เจ็ดสิบ เอส สำหรับตัวนี้เป็น Multi Layer Sputtering ที่เทียบเท่ากับแบรนด์ดังๆที่สุดของโลกในขณะนี้ รองลงมาคือ Next Series ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้ก็คือฟิล์มที่เป็นเทคโนโลยีเซรามิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีโลหะเจือปน ตัวที่สามรองลงมาคือรุ่นที่เป็นรุ่น Smart รุ่น Smart ก็คือผสมระหว่างนาโนเซรามิกกับตัว Metallized นิดหน่อย เพื่อตอบสนองความต้องการของคนที่ชอบความสดใสแวววาว เป็นส่วนรุ่นรองต่อมาก็คือรุ่นของ Action Action นั้นเป็น dye ชนิดหนึ่งที่มีความคงทน เหมาะสำหรับคนที่ใช้รถในยามค่ำคืน ไม่ต้องปะทะกับแสงแดดมากนัก ต้องการความโปร่งสบายตาสวิสัยในการขับอย่างดีเยี่ยม ไม่เน้นในเรื่องการลดความร้อนมากมายนัก และตัวสุดท้ายก็คือ Ice นั่นเองนะครับ Ice นั้นเป็นรุ่นที่ถือว่าเป็นรุ่นที่ทำมาในเรื่องของความประหยัดนะฮะที่สุด ในการเข้าถึงในราคาที่ง่าย อีกกลุ่มหนึ่งนะกลุ่มที่ ตอบสนอง ในเรื่องของ รถยนต์นะครับก็คือ Formula Car Care เรามี Ceramic Coating เรามีน้ำยาทั้งหมดอยู่เกือบยี่สิบรุ่นยี่สิบ สูตรในการที่จะดูแล ตั้งแต่หัวจรดเท้าของรถล้อ ภายใน ภายนอก แล้วตัวสุดท้ายนะครับที่เราได้ทำการศึกษาค้นคว้าในยุคของโรค ระบาด ก็คือ S Tech Care นั่นเอง ซึ่งเป็นวัสดุนะที่เอามาเคลือบสารพิเศษในการฆ่าเชื้อโรคกำจัดเชื้อไวรัสแบคทีเรียได้ นี่คือ Product หลักๆของ S Tech บริษัทนอกเหนือจากที่เรามีสินค้าที่มีมาตรฐานแล้วเรายังคงไว้ในซึ่งเรื่องของการทดสอบสินค้าที่มีมาตรฐานตามร้านค้าทั่วไป ท่านควรจะทดสอบสินค้าดูก่อนนะครับว่า มันเป็นไปอย่างที่เราพูดไหมจริงหรือเปล่ามันกันรอยขูดขีดมันคืนตัวได้จริงไหมมันกันน้ำได้จริงไหมมันทนต่อแรงดีดแรงหินอะไรได้จริงแค่ไหน นะ S Tech ที่เป็นมาตรฐานสูงสุดนั้นเราใช้เครื่องทดสอบให้ท่านเห็น นะอย่างง่ายๆและใช้เวลาที่ไม่มาก เรามีการ ทำการรับประกันสินค้านั้นอย่างชัดเจนโดยการลงทะเบียนผ่านออนไลน์ เรียกว่า e-warranty แล้วก็ได้ส่งมอบบัตรการรับประกันอย่างถาวรอย่างมั่นคง ที่ท่านสามารถจะตรวจสอบจากโค้ด หรือ คิว อาร์ Code ได้ ตลอดเวลานะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับรถของท่าน ท่านสามารถเข้ามารับการดูแลรักษาหรือเคลมได้อย่างเป็นระบบ และที่สุดของที่สุดนั้น ล่าสุดนั้นบริษัทได้ทำการเพิ่ม Product ที่ทำให้เข้าถึง End User หรือเป็น ดี ไอ วาย ได้มากขึ้น โดยการที่เอาวัตถุดิบต่างๆเหล่านี้มาแปรรูปที่ให้มันมีความแมทช์กับรุ่นแต่ละรุ่นของท่านไม่ว่าจะเป็นเบ้ามือจับประตูที่เป็นหลุมที่มีโอกาสเกิดรอยขูดขีดได้ง่ายทาง S Tech ก็สามารถจะตัดเป็นรุ่นๆสี่ชิ้นพร้อมเครื่องมือติดตั้งให้ท่านเอาไปใช้เองลักษณะเป็นเหมือน ดี ไอ วาย นั่นเองนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับถ้าท่านสนใจที่จะติดตั้งเฉพาะภายใน เป็นรุ่นแต่ละรุ่นเลยนะครับซึ่งภายในนั้นต้องตัดด้วยแบบด้วยคอมพิวเตอร์เท่านั้น บริษัท S Tech นั้นมีซอฟต์แวร์เป็นของตัวเองที่จะตัดตามรุ่นรถต่างๆทั้งภายนอกและภายใน นะส่งไปให้ท่านได้ติดตั้ง นะที่ร้านหรือที่บ้านก็ได้นะครับเหล่านี้แหละครับคือความตั้งใจจริงของ S Tech Thailand ร่วมกับ S Tech Automotive ที่สหรัฐอเมริกา ที่จะบุกเบิกนะครับเห็นความสำคัญเพื่อให้คนไทยที่มีความรักรถดูแลทนุถนอมรถในทุกขั้นตอน การปกป้องรถอย่างมีคุณภาพขอฝากไว้นะครับ S Tech มีความชัดเจนมีความตั้งใจที่จะทำให้รถของคุณนั้นที่มีราคาแพง เราซื้อรถแพง จึงจำเป็นต้องรักษาดูแลอย่างดี S Tech Automotive เป็นทางเลือกหนึ่ง ของท่านผู้ชมครับ